กล้ามของผมโหดจัด เขาเลยต้องพาผมเนี่ยไปตรวจฉี่หลังจาก EP ที่แล้วที่ผมปิดจบคลิปที่ผมได้อันดับที่เท่าไหร่ ก็เสยผมไปหนึ่งทีก่อนที่จะไปรับรางวัลบทสรุปของผมก็คือผมได้อันดับหนึ่งในรุ่น Classic Physique ในรุ่นสูงนะ นิดหน่อยนิดหน่อยโชว์เหรียญหน่อยโอ้ยหลังจากลงเวทีมานะครับทางสมาคมก็มีการสัมภาษณ์ด้วยนะว่ารู้สึกยังไงกับการรับรางวัลครั้งนี้ ผมรู้สึกว่ารายการเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับนักกีฬามากๆนะในรายการ PCA นะครับใครที่สนใจก็ลองไปแข่งกันได้ หลังจากนั้นผมก็เตรียมเปลี่ยนกางเกงเพิ่มนะครับเพราะว่าจะแข่งในรุ่นต่อไปในรุ่นที่ผมมั่นใจที่สุด Men Physique ในรุ่น Junior ต้องบอกเลยนะว่ากล้ามงานนี้เนี่ย lean มากๆนะครับแล้วก็มี mass ที่เยอะด้วย ผมค่อนข้างแบบว่าตั้งใจมากกับงานนี้นะเพราะว่าแพ้มาหลายเวทีแล้ว ผมก็เลยใส่สุดในงานนี้เลยได้หนึ่งเหรียญทองไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาอีกหนึ่งเหรียญทองมาให้ได้แต่ว่างานนี้นะครับคือการแข่งเพาะกายแบบสายธรรมชาตินะครับผมก็ต้องไปตรวจฉี่ด้วยนะครับตรวจอะไรก็ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วหลังจากนั้นก็มาถ่ายรูปกันหน่อยเป็นที่ระลึกคนข้างๆผมใครครับนี่เปาโตเกียวพี่เปานะครับเพิ่งได้แชมป์มาด้วย หลังจากนั้นก็มาปั๊มกล้ามเนื้อสักหน่อยนะครับก่อนที่จะขึ้นเวทีนะปั๊มให้เดือดๆไปเลยนะครับกล้ามจะได้โหดๆหลังจากนั้นผมก็ขึ้นเวทีนะครับเห็นไหมผมเองเกงแดงขาวดำนี่บนเวทีนี้ก็มีการโพสท่าบังคับไปเรื่อยๆนะก็พยายามแสดงให้กรรมการเห็นนะว่ากล้ามเราเนี่ยมันโหดและดีกว่าคนอื่นยังไงมา back double bicep กันหน่อยโชว์แผ่นหลังนี่ปั๊บเป่งเก่งตึมรุ่นนี้นะผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากๆนะเพราะว่าผมเนี่ยแบบค่อนข้างถนัดรุ่นนี้มากกว่ารุ่นที่แล้วนะเอาง่ายๆผมแข่งรุ่นนี้มาเกือบ10 รอบนะรอบบินผมเนี่ยมันสูงกว่ารุ่นที่แล้วอยู่แล้วนะผมเลยมั่นใจกับการโพสมากกว่าเยอะเลยนะมาโชว์หน้าท้องกันหน่อยนะประมาณนี้ปั๊บนี่โชว์ไปเก่งท้องหลังจากนั้นก็เป็นการ free pose โชว์ตามสไตล์ของเรานี่หมุนไปหนึ่งทีแล้วก็ปั๊บท่ามาตรฐานยิ้มหล่อๆตามด้วยท่าซูเปอร์แมนที่ผมโปรดปรานที่สุด ตามด้วยการโชว์ท้องข้างที่มีเกล็ดปลาเล็กน้อย นี่หลังจากนั้นก็หันมาเฟกแผ่นหลัง โชว์ความหนาความกว้าง หลังจากนั้นก็ขอบคุณครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าผมทำขนาดนี้จะได้ที่เท่าไหร่เม้นมาทายกันหน่อย และ EP นี้มีเท่านี้ และ EP หน้าในวันพรุ่งนี้รอเฉลยกันเลย